เทคโนโลยีการรักษาในอนาคต สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมาสำรวจโลกแห่งเทคโนโลยีการรักษาในอนาคตที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการดูแลสุขภาพของเราไปอย่างสิ้นเชิงเตรียมตัวพบกับนวัตกรรมที่จะช่วยให้ชีวิตของเรายืนยาวและมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยีทางการแพทย์ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วสิ่งที่เราเคยคิดว่าเป็นเพียงเรื่องในภาพยนตร์วิทยาศาสตร์กำลังกลายเป็นความจริงเราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีเหล่านี้มีอะไรบ้างและจะส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างไร การแพทย์แม่นยำคือการรักษาที่ออกแบบมาเฉพาะบุคคล โดยพิจารณาจากข้อมูลทางพันธุกรรมไลฟ์สไตล์และสิ่งแวดล้อมของแต่ละคนทำให้การรักษามีประสิทธิภาพและลดผลข้างเคียงที่ไม่จำเป็น เทคโนโลยีนี้ช่วยให้แพทย์สามารถเลือกยาและวิธีการรักษาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายลดความเสี่ยงในการลองผิดลองถูกและเพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายขาด นาโนเทคโนโลยีทางการแพทย์เกี่ยวข้องกับการใช้เครื่องจักรขนาดเล็กระดับนาโนในการวินิจฉัยรักษาและป้องกันโรคเครื่องจักรเกลียวนี้สามารถเข้าไปในร่างกายเพื่อส่งยาไปยังเซลล์เป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ลองจินตนาการถึงหุ่นยนต์ขนาดเล็กที่สามารถเข้าไปกำจัดเซลล์มะเร็งได้โดยตรงหรือซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่เสียหายได้ในระดับโมเลกุลนี่คือศักยภาพของนาโนเทคโนโลยีทางการแพทย์ การพิมพ์3มิติไม่ได้จำกัดอยู่แค่การสร้างของเล่นหรือชิ้นส่วนเครื่องจักรอีกต่อไปในทางการแพทย์เทคโนโลยีนี้สามารถใช้สร้างอวัยวะเทียมกระดูกเทียมและแม้แต่ยาที่ปรับแต่งเฉพาะบุคคล การพิมพ์3มิติช่วยลดระยะเวลารอคอยการปลูกถ่ายอวัยวะและสามารถสร้างอวัยวะที่เข้ากับร่างกายของผู้ป่วยได้อย่างสมบูรณ์แบบลดความเสี่ยงในการปฏิเสธ ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญในการวินิจฉัยโรค AI สามารถวิเคราะห์ข้อมูลทางการแพทย์จำนวนมหาศาลได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำช่วยให้แพทย์วินิจฉัยโรคได้ตั้งแต่เนิ่นๆ AI สามารถช่วยในการอ่านภาพถ่ายทางการแพทย์เช่นเอ็กซเรย์และ MRI เพื่อตรวจหาความผิดปกติที่อาจมองข้ามไปได้นอกจากนี้ยังสามารถช่วยในการทำนายความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ เทคโนโลยีชีวภาพและการแก้ไขยีนกำลังเปิดประตูสู่การรักษาโรคทางพันธุกรรมที่แต่ก่อนไม่สามารถรักษาได้ ช่วยให้เราสามารถแก้ไขยีนที่ผิดปกติได้โดยตรง การแก้ไขยีนมีศักยภาพในการรักษาโรคทางพันธุกรรมเช่นโรคซิสติกไฟโบรซิสและโรคฮีโมฟีเลียนอกจากนี้ยังมีการวิจัยเพื่อใช้ในการรักษาโรคมะเร็งและโรคติดเชื้อ การดูแลสุขภาพทางไกลและอุปกรณ์สวมใส่กำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการที่เราเข้าถึงการดูแลสุขภาพเราสามารถปรึกษาแพทย์ผ่านวิดีโอคอลและติดตามสุขภาพของเราได้ตลอดเวลาผ่านอุปกรณ์สวมใส่ อุปกรณ์สวมใส่สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจความดันโลหิตและระดับน้ำตาลในเลือดข้อมูลเหล่านี้สามารถส่งไปยังแพทย์เพื่อติดตามสุขภาพและให้คำแนะนำได้ เทคโนโลยีการรักษาในอนาคตมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปอย่างมากตั้งแต่การแพทย์แม่นยำไปจนถึงการแก้ไขยีนเทคโนโลยีเหล่านี้จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นและมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือเราต้องใช้เทคโนโลยีเหล่านี้อย่างมีสติและคำนึงถึงผลกระทบทางจริยธรรมที่อาจเกิดขึ้นเราต้องร่วมมือกันเพื่อให้เทคโนโลยีเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติอย่างแท้จริงขอบคุณค่ะ